ค่ะ
หลายคนอยากมีมุมโปรดในบ้าน แต่ผมว่าทั้งมุมในบ้านและมุมนอกบ้านก็สามารถเป็นมุมโปรดได้หมด คุณว่าไหมครับ
Funny thing, I think that you are wrong now. You sober up and then you'll
กว่าผมจะรังสรรค์บ้านให้สวยทุกมุมแบบนี้ได้ เมื่อก่อนผมเจอปัญหาเรื่องบ้านมาเยอะครับ
ค่ะกราบเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านอลงกรณ์พลบุตร ท่านนายกสมาคมไทยรับสร้างบ้าน ท่านกรรมการ อุปนายกสมาคม สมาชิกสมาคม ท่านวิทยากร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาทางวิชาการ ในหัวข้อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ธุรกิจรับสร้างบ้านได้หรือเสีย ซึ่งในงานในวันนี้เราได้รับการสนับสนุนที่ดีจาก AIS Premium Product Cotto Windsor วิษณุเทคโนพลัส CPAC Monia Leowood Conwood Superblock Easy Trust บริษัทเฮงย่งสูงหลานหลวงจำกัด แกลนโฮมมาร์ค PCC Property Concrete Home Material TOA KA Power Room Magazine บ้านสุขใจแมกกาซีน Business Coach Consulting และ PD House และในวันนี้ทางสมาคมไทยรับสร้างบ้านได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านอลงกรณ์พลบุตร ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวปาฐกถาสำหรับงานในวันนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร และจะเป็นประโยชน์อย่างไรต่อวงการธุรกิจรับสร้างบ้านของไทย ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญ คุณสิทธิพรสุวรรณสุดนายกสมาคมไทยรับสร้างบ้าน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เสียงไม่ค่อยดี เรียนพระท่านอลงกรณ์พลบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านจิตศิลธนานนท์ที่ปรึกษาและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ คณะกรรมการ อุปนายกสมาคมท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ในนามของ สมาคมไทยรับสร้างบ้านซึ่ง ถือว่าเป็นสมาคมน้องใหม่ที่ เพิ่งจัดตั้งขึ้น ด้วยความร่วมมือร่วมใจ จากหลายฝ่าย ที่ได้รับเกียรติอย่างสูง ในวันนี้นะครับ สมาคม ได้พยายามที่จะผลักดันให้เกิดความร่วมมือและจัดงานสัมมนาครั้งนี้โดยได้เรียนเชิญท่านอลงกรณ์พลบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวปาฐกถา รวมถึงเป็นวิทยากรรวมถึงท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านได้ให้ความสำคัญและสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานในวันนี้ ทุกท่านคงทราบดีว่าในอีก5 ปีข้างหน้า หรือในปี 2558 ประเทศไทยจะต้องเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งมีเป้าหมายก็คือทางการตลาดของ 10 ประเทศ ให้เป็นตลาดเดียวกัน ทุกท่านก็คงจะมีคำถามแล้วว่าประเทศไทย จะได้หรือเสียในเรื่องใดบ้าง จากการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น ก็คงจะต้อง มีการปรับตัวกันของผู้ประกอบการไทย ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการค้าครั้งนี้ ด้วยสำนึกต่อประโยชน์ของวงการ รับสร้างบ้านไทยและประเทศชาติจึงเป็นที่มาของการจัดสัมมนาทางวิชาการ ภายใต้หัวข้อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ธุรกิจรับสร้างบ้านได้เหลือเสียในวันนี้ สำหรับการจัดงานในวันนี้สมาคมไทยรับสร้างบ้านได้รับเกียรติจากวิทยากรที่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากด้วยความรู้และประสบการณ์ หลายท่านที่ได้สร้างความรู้ความเข้าใจและในหัวข้อที่จะมีการสัมมนากันในวันนี้ซึ่งก็มีกูรูมาชี้แนะ เพื่อจะให้เกิดการปรับตัวลุกและรับ กับ การค้าที่จะเปลี่ยนแปลง และก็สะท้อนเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อวงการรับสร้างบ้านไทยรวมทั้ง จะมีการเสวนา ในหัวข้อ ฝั่งจอมยุทธชี้ตลาดรับสร้างบ้านปี 54 ในฐานะ ตัวแทนสมาคมไทยรับสร้างบ้านกับผม ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง ซึ่งกับผมมั่นใจว่า งานสัมมนาในวันนี้จะทำให้ทุกท่านทราบถึงทิศทางอนาคตของธุรกิจรับสร้างบ้านธุรกิจก่อสร้างของไทย ภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยวิเคราะห์ให้เห็นถึงข้อดีข้อเสีย การปรับตัวทั้งเชิงรุก และรับ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อวงการ รับสร้างบ้านของไทยตลอดจนจะได้เห็นทิศทางของตลาดในประเทศไทยและในอาเซียน โดยส่วนตัวลึกๆแล้วก็ผมเชื่อว่าในศักยภาพของคนไทย สามารถที่จะแข่งขันและปรับตัวได้ภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หากเรามีแนวรุกและแนวรับที่ดี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรผมขอเรียนเชิญพระท่านอลงกรณ์พลบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติ ปาฐกถาและกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
ต้องขอบคุณท่าน นายกสมาคม ธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับที่ได้กรุณาเชิญมา เป็นประธาน ในการสัมมนาของสมาคม แล้วก็มากล่าว เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับนโยบายทิศทาง เพราะต้องขออภัยจริงๆสภาผู้แทนราษฎรได้นัดประชุมเพิ่มเติมวันนี้ 9 โมงเช้า และสักครู่กำลังนั่งอยู่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็โทรมา ขอให้ไปเป็นประธาน กรรมการ เกษตรอินทรีย์แห่งชาติซึ่งท่านเป็นประธานผมเป็นรองประธาน เพราะเห็นว่าจะเอาไปเป็นเซลแมนก็เลยให้ไปเป็นรองประธาน มันก็จะใช้เวลาไม่มากนักนะครับ แต่ว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยก็ขอเก็บค่าน้ำมันหน่อย คือขอเชิญไปร่วมงานมหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นานาชาติหรือว่า ThaiCEP นะครับ Thailand International Creative Economy Forum 28-30 พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทารา ซึ่งเป็นครั้งแรกใน เอาว่าในโลกก็แล้วกัน โดยเฉพาะประเทศไทยและภูมิภาคนี้ ที่ได้มีการจัดงาน มหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นานาชาติเช่นนี้ แล้วก็จะมีกูรู แล้วก็ผู้นำภาครัฐเอกชนรวมทั้งองค์การระหว่างประเทศนะครับ ทั้งขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือว่าอังถัดซึ่งท่านเลขาธิการก็มาด้วยตัวเองนะครับรวมทั้ง ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอังถัดแล้วก็องค์การทรัพย์สินปัญญาโลกหรือว่าไวโป รวมไปถึงทางยูเนสโก UNDP สำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะครับ แล้วก็บรรดาประเทศต่างๆเราตั้งเป้าว่าจะมาจากทั่วโลกเนี่ยประมาณรวมทั้งคนไทยผู้ประกอบการไทยแล้วก็ผู้รู้ของไทยเนี่ยประมาณ 1,000 คนตอนนี้ register ก่อนถึงงาน 5 วันเนี่ย 1,500 กว่าคนละมาจากทุกทวีปนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาส นอกจากนั้นก็ยังมี งานซึ่งเราได้จัด คู่ขนาน ก็คืองาน Bangkok Design Festival 2010 เริ่มมาแล้วตั้งแต่ 21 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ 10 location ผมเชื่อว่าสมาชิกของสมาคมโดยเฉพาะซัพพลายเออร์หลายรายแล้วก็ ผู้ประกอบการของเราหลายราย